นะคะ ถึงไม่ถึงก็ไม่รู้แต่คู่ ใหญ่ สามคู่ต่อเนื่องจากนี้ได้ดูได้ชม
ดูครับความ หนักของไอ้เจ้าโจนาธานครับวันนี้
โจนาธานนี่แดงบุญหลงน้ำเงิน
เอาละครับ จะกล่อมบุญหลงลงไปนอนได้ไหม โอ้โห มวยของผู้ใหญ่เอกมัยแต่ละตัวเนี่ยก็ ทุกวันนี้เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ
มากันเยอะค่ะชาวต่างชาติชื่นชอบมวยไทย
ลูกศิษย์ลูกหาชาวฝรั่งเยอะครับ
รุ่นใหม่รุ่นเก่าสับเปลี่ยนกันมาละ
ดูครับตอนนี้ มาดูว่าบุญหลงวันนี้ บุญหลงครับจะหลงไปโดนหมัดของโจนาธานหรือเปล่าครับ ต้องติดตามครับท่านผู้ชม
ยกที่หนึ่งค่ะดูให้ดีค่ะความหนักนี่น่าจะมีทั้งคู่ละ
เอาละครับดูครับเจาะยางไปก่อนครับบุญหลง บุญหลงบุญหลายสอธนิกุลครับสมัยโน้น เอาละครับนี่ครับเจาะยาง
วันนี้บุญหลงนาคายิมน้ำเงิน
ดูครับ ดูครับกระแทกหมัดซ้ายครับโจนาธานอ้าวเจาะยางโจนาธานเหมือนกันครับ โจนาธาน ต่อยขวา ต่อยขวาครับ เอาละครับเตะขาเจาะยางครับบุญหลง บุญหลงยังไม่โดนครับ หมัดของโจนาธาน
ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง
รวบ เตะต่อยแล้วรวบเอวไว้ เอาละครับ
พักก่อนครับฝั่งช่องเม็กซิกินทรฝั่งสปป.ลาวโฮมตุ่มใส่กันอายุสองครับมาเลยโจนาธานแดงบุญหลงน้ำเงิน
ดูครับ ดูบุญหลงครับ พยักหน้า
ทำให้แฟนๆหมัดมวยของเราได้ตื่นตาหน่อยสิ
พยักหน้าท้าทายโจนาธานแล้วนะครับบุญหลง นะครับโจนาธานก็
อย่างเชิงดูใจกันมาหนึ่งยกแล้วเป็นไงยกสอง
เอาละครับ บุญหลงบุญหลง เอาละครับต่อยหมัด ขวายังวืดอยู่ครับโจนาธาน เอาแล้วเจาะยางบุญหลงเจาะยาง ดูหมัดของโจนาธาน
หนักหนักแน่นอนละหนัก
เอาละโยกเข้าไปต่อครับเจาะยางคืนครับ
ดูให้ดีดูให้ดี
โจนาธาน
โจนาธานนี่แดงบุญหลงน้ำเงิน
มาจากมอลตาครับ อยู่ที่ประเทศในทวีปยุโรปโน่นเลยครับ เอาละโยกเข้ามา พยายามจะเตะขาต่อยหมัดครับโจนาธาน บุญหลงหลุดครับแข้งขวา
ยกสอง
เอาละโยกเข้าไปโยกเข้าไปกระแทกซ้าย ต่อยขวาบน บุญหลงยิ้มนะ โอ้ดูครับ ยิ้มเสมอมาเจอหมัดครับตอนนี้
รุ่นใหญ่ทำให้แฟนหมัดมวยเราได้ ตื่นตาไหม
เอาละครับดูครับเตะขาครับ พยายามจะ เจาะยางครับบุญหลง
เอา
อ้าว
เดินเข้าไป
โจนาธานโจนาธานเอาละครับนิ้วเทวดาชี้นะครับตอนนี้
เดินเข้าไป
ดูครับโบกสะบัดแล้วนิ้วเทวดา
ดูจุดด้อยจุดเด่นของกันและกันอยู่ตรงไหนตอนนี้ยกสอง
โจนาธานครับ โจนาธาน บุญหลงเตะขาต่อยมา ยังยิ้มเข้ามาครับบุญหลง โจนาธานก็ยิ้มด้วยนะครับรายนี้ พยักหน้าเก่งจากมอนต้า
สู้แล้วสู้แล้ว
ไปครับ
สู้แล้วแน่
เอากระแทกซ้ายครับ
ดีใจบอกของ
ต่อยขวาครับ
เวที พักก่อนครับเอาผ่านไปสองยก ในทีมงานของอาจารย์เพชรนะคะมาค่ะยกสามเจ้านาธานบุญหลง ตามต่อเลย ยกที่สามของหมดคู่พิธีการรุ่นใหญ่มาทำให้ได้ตื่นตาหน่อย แฟนมวยเซียนมวยได้ออกอาวุธด้วย ยกที่สาม ดูให้ดีดูให้ดี อาวุธหนักๆของใครจะเผด็จศึกได้ โดยโจนาธานทีมงานเกียรติพัฒนพันธ์ น้ำเงินบุญหลงนาคายิม ความหนักความแรง แรงทั้งคู่ โอ้โห มีนับไหมนี่ดูนะต้องดูนะ ต้องดูนะ วัดใจกันเลย อุ้ย แตกแล้ว โอ้ แตกกันแล้วแยกกันแล้ว โอ้โห
เอาละครับแบบนี้
โอ้โห
โดนซุย
จบน่าจะจบแล้วครับเนี่ย
โดนอัดลำตัวเข้าไปครับ
โอ้
อยู่ไม่ได้ครับบุญหลง
โจนาธานเกียรติพัฒนพันธ์ โอ้ชูมือกันครับ
ไปที่ประเทศมอนต้าครับคว้าชัยไป
เอา
แม่โดนเข้าไปลำตัวครับลิ้นปี
ยินดีด้วยครับ
อยู่ไม่ได้ครับบุญหลงลงไปกลิ้งเลยครับ
ดูแลกันครับคุณหลง
ต้องยอมรับเลยครับวันนี้กำปั้นหนักจริงๆสเรานะครับไปต่อกันพรุ่งนี้
เพชรชาญชัยมาที่ 2,000 จักรเพชรติดต่อครับ คู่ต่อไป บนเวทีนี้เพชรลูกน้ำกับสเก็ตดาว3ยกค่ะ
มาดูครับท่านผู้ชม มา เพชรลูกน้ำสะเก็ดดาวออกอาวุธเลยครับ แดงนี่จากตระการพืชผลน้ำเงินจาก ม่วงเปครับค่ายศิษย์สารวัตรเดชโดนกำปั้นไปทีนึง อย่าเผลออย่าไผลครับ กำปั้นไม่มีรูเพชร ลูกน้ำ เอาละครับไปเรื่อยๆเลยครับออกอาวุธครับอย่าหยุดครับ อย่า ต้องต่อยให้แฟนจำอย่าทำให้แฟนลืมทีบ
6คู่สำคัญท่านสจ.ธีรยุทธ์ธรรมสารและก็ ท่านผู้ใหญ่ละเมยก็ส่งรายชื่อท่านผู้เกียรติที่จะขึ้นมอบพวงมาลัยคู่สำคัญมาเลยนะคะ ท่านที่อยู่บนประลัมพิธีใหญ่หรือว่าท่านที่อยู่ในสนามนะคะ ผู้การสนับสนุนนะคะ
ก็ เตรียมไว้นะครับ เพชรสิริ เพชรลูกน้ำ จากตระการพืชผลนี่ถีบเข้าไปก่อนครับ ให้น้ำก่อนครับ
บนเวทียก2ค่ะ แล้วก็เพชรน้ององุ่นกับจีน่าหากมีการปรับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเป็นค่ายนี่มาบอกนะคะ แจ้งยอดกันเลยนะเพชรน้ององุ่นกับจีน่าน่ะคู่ก่อนคู่เอกน่ะ จบค่ะ น่าจะจบเนาะ มาเบิ่งกันดีละพี่น้อง ชูมือค่ะ เพชรลูกน้ำสีดอกจิกนะคะ คู่ต่อไปมายัง